ฝันว่าสร้อยทองหาย ทำนายว่า ทรัพย์สินมีค่าหรือของที่คุณรักจะสูญหายหรือหาไม่เจอ มีเกณฑ์จะได้พบเจอเพื่อนเก่า ให้ระมัดระวังอารมณ์และคำพูดในการสนทนา การงาน ช่วงนี้การงานอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ อาจจะมาจากอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงของคุณในช่วงนี้ โปรดมีสติให้มากขึ้น หากมีคนมาเสนองานใหม่ที่ผลตอบแทนดีกว่า ให้คิดเสียก่อน ที่ที่คุณอยู่ตอนนี้อาจจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่างานใหม่ที่เข้ามา การเงิน ให้ระมัดระวังคนรู้จักหรือเพื่อนมาขอยืมเงิน มีเกณฑ์จะไม่ได้คืน ความรัก คนโสดที่กำลังมองหาความรัก ช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือตรงสเปค ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้คุณจะมีอาการหึงหวงมากเป็นพิเศษ จะกังวลว่าคนรักจะนอกใจ อาจจะเป็นต้นเหตุของปัญหาที่ทำให้คุณสองคนทะเลาะกัน ดังนั้นคุณควรจะมีสติและลดอาการหึงหวงลง และให้ระมัดระวังคำพูดของตัวคุณเองที่จะพูดกับคนรักเพราะอารมณ์ร้อน เลขนำโชค สอง สาม เก้า หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ